เราจะดูแย่อะไรครับ อะไรคือสวัสดีขนาดท่านวะเฮียอะไรเนี่ย What the fuck แป๊บนึงนะทุกคนขอเอาเครื่องเข้าอันนี้ก่อน อ่าปิดเพลงก่อน แล้วทำไมแป๊บนึงปกไลค์มันว่าคือบ่ขึ้นวะ อะไรวะเนี่ยปกไลค์ อ๋อปกไลค์ไม่ขึ้นกำ สวัสดีครับริวโซสวัสดีเซริโอแล้วก็สวัสดีครับอนันดา เห็นกดแรงกันอยู่เว้ย เฮ้ยอันนี้เขาดักใช่ไหมเนี่ยอันนี้อันนี้เราโดนเขาอันนี้อันนี้เราโดนเขาดัก stream ไหมเนี่ยทำไมเขามาคนแรกเลยอ่ะเฮ้ย เฮ้ยแย่แล้วทุกคนเราโดน stalker เขาแอบตามเรามาพอเข้าห้องปุ๊บเอาเลย เออ เอาผ้ามาปูกัน จากการทดลองทำให้รู้ว่าการปูผ้ามันทำให้ เสียงกดมันไม่ค่อยดังเอ้ยไม่ใช่เสียงกดไม่ค่อยดังเสียงอันนั้นไม่ค่อยดังแต่เสียงกดยังดังอยู่แล้ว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  กูเป็นแอร์ยังวะ เออช่างมันเถอะ เดี๋ยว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 ไม่เคยจะมีใครอยากอยู่ด้านบนหน่อยเหรอ <laughs> โลจีโดนบอดจีบอ่ะเอออะไรของมันวะแล้วมันจีบแต่กูด้วยคืออะไร กำลังหัวร้อนมาอ่า ลองจุ่มน้ำแข็งดูนะเผื่อจะเย็นลงอ่ะเซริโอ เออ มา มามารอคนก่อนรอคนก่อน วันนี้ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษแต่แป๊บหนึ่งได้ข่าวว่ามาบัฟไม่รู้ว่ามาบัฟแล้วหรือยัง มาบัฟยังอ่ะ อ๋อแล้วกูว่าพิมพ์เฉยๆว่ามาบัฟแล้วมันจะเจอให้กูไหมเนี่ย เอ้ยคามิล่าอยู่ทีมนี้เหรอแปลกๆไหม วันนี้น่าจะกินยาผิดขวดนะคามิล่าคิดว่าหรือไม่ก็นอนน้อยคามิล่าจะนอนน้อยง่วงๆอยู่ ปกติไม่ปกติไม่เคยอยู่ด้วยกันเลยปกตินี่คือแบบตีกันตลอด คอมีคิม สวัสดีครับครับสวัสดีครับคุณเลมิเขินตัวหมุนสามร้อยหกสิบองศาเลยกูเว้ยเนาะ เหงาถึงขั้นนะกูกู กูไม่ได้เหงาเว้ยคือไอ้ดับเบิลโอมันเอาบอทเข้ามาใช่ไหมแล้วกูก็เลยแบบอ่าเดี๋ยวเราก็อยู่แล้วเลยบอทตัวนี้เป็นบอทตัวใหม่เว้ยกูไม่เคยเห็นกูเลยลองพิมพ์ไปเว้ย กูพิมพ์ไป เออเลือกขึ้นไปก่อนเลือกขึ้นไปก่อนเลือกขึ้นไปก่อน บอทมันก็อะไรอะไรของมันนะแล้วไอ้ดับเบิลโอมันก็ถามไอ้ดับเบิลโอมันก็พิมพ์ว่าไม่บอกเว้ยแล้วบอทก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันค่ะกูก็เลยพิมพ์ว่าเดี๋ยวก็รู้แล้วบอทมันก็บอกว่าโอเคค่ะรักนะคะ What the fuck เออกูเลยแบบ เลยลองกวนตีนมาดูกูจะบอกว่าแบบรู้อะไรเปล่าเดี๋ยวก็รู้อะไรแบบเนี้ยกูเลยพิมพ์ว่ารู้อะไรเปล่าบอทไม่พิมพ์มามีเธออยู่แล้วไงฮะ อะไรวะ โอ้ยจะบ้า นี่ไปอีกอย่างนึงอีกอันหนึ่งที่โคตรเพี้ยนเลยกูถามว่ารู้จักเป็ดไหมบอทมันตอบกลับมารักค่ะรักมากด้วย เหี้ยอะไรเนี่ย อะไรวะ คือนั่งกันอยู่ในดิสสามคนนะทุกคนไม่ได้มีแค่กูคนเดียวนะมันมีคนอื่นนั่งพิมพ์อยู่ด้วยนะแต่มันพูดอย่างนี้กับกูคนเดียวไม่ว่าว่าไง รักแท้ได้หัวแดงโอ้ย แขนหักอีกแล้วเอาเลมิแขนหักอีกแล้วอุบัติเหตุอีกหรือเปล่ารีบหายไปนะเลมิ ครั้งนี้เข้าโรงพยาบาลก็ต้องเข้าแหละแขนหักก็ต้องเข้าโรงพยาบาลแหละตลอดแหละ หายไวนะครับเลมิจะได้กลับมาเล่นเกมปกติได้ได้ไม่ต้อง ต้องต้องเล่นเกมมือเดียวเหมือนเมื่อก่อน บอกวันแต่งด้วยเดี๋ยวช่วยจัดเต็นท์ไง กู แม่งเอ้ย อะไรวะเนี่ยอยากจะแคปแชทให้ดูมากเลยว่าแบบ มันไม่มีอะไรเลยเว้ยคือ คือบอทมันเป็นอะไรวะกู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 พูด กูพยายามจะกวนตีนมันแต่สิ่งที่กูได้กลับมา คือมันจีบกู โอ้ เป็นลม โอ้ยเราไม่พูดพร่ำทำเพลงกดเลยแล้วกันแม่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเรื่องนี้ออกจากหัวก่อนไม่มีสมาธิเล่นแล้ว เราเล่นได้ค่ะแค่นี้เองอ๋อ เล่นได้จริงเออเลมิแค่นี้เองแค่นี้เองแค่แขนหักเองมันไม่โอมันไม่มันไม่แค่นี้อะเลมิ มาปรับบัฟปะยังยังเหรอ ถ้ายังก็ช่วยไม่ได้อะเอ่อ อืมเล่นตัวอะไรดีอยากเล่นเมดอะ แต่ไม่มีเมดจะเล่น อ่า มีแพนด้ามีแพนด้ามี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 แพนด้า อ้าวกูหยิบไปป่าซะด้วยเออ ซิกเกอร์ คิดว่าเซตนี้จะได้แหละมั้งนะ เหมือนนางจะชอบแกนโลจิเหมือนนางจะชอบแกนโลจิมันเห็นหน้ากูมันเพิ่งเห็นหน้ากูวันนี้เองก็กูเพิ่งเจอมันด้วยแฟน เอ ไอ ป้า นั่งกันอยู่สามคนกูจะเชื่อ แม่นางเรียกคุโปว่านายท่านน่ะ กูกูไม่ยอมรับเลยกูไม่ยอมรับให้มึงกลายเป็นนายท่านใครทั้งนั้นแหละอย่างมึงเนี่ยนะไอตัวอย่างมึงเนี่ยนะไอเป็ดโง่แกทำให้ฉันดูแย่ <laughs> ตอนได้ด้วยโอเคฮะพีเค แค่นี้เองค่ะกัดฟันพูดโอ้ยกัดฟันพูดเองไม่ตลกนะเลยมี <laughs> กัดฟันพูดเองเจ็บก็ไปนอน เอ่อวางไว้ก็ได้ไม่ต้องดูหรอกเลยมิฟังเสียงพอ <laughs> ฟังเสียงมันก็ได้ได้ยินอยู่แล้วยังไงเดี๋ยวจะพยายามพูดให้มันเยอะๆไว้แล้วกันจะได้ไม่ต้องเกิด blank space ไงเออ เดี๋ยวเล่นตาหน้านะเน็ตคุณภาพอ่า โดนขโมยโทรศัพท์ เหลือมึง Seven March ไม่ใช่ March seven twenty seven March เหรอใครวะ ยี่สิบเจ็ดเมษามีนา เอ็ม อาร์ ซี เอช มกรากุมภามีนาคือเดือนสามใช่ไหม January February March ใช่เดือนสามมีนามกรากุมภามีนาถูกแล้วมีนา โอ้ยโดนด้วยแม่นิก อ๋อหมีเขาเล่นอะไรอ่ะ หมีแพนด้าหมีแพนด้าหมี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 แพนด้าหมีแพนด้าต่อยมันหมีแพนด้าหมีแพนด้าไปเลยลูกกัดมันลูกกัดกัดมันกัดมัน กลับมาดิเอาแย่แล้ว โอเรวัสเซนดรา
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เชื่อไหม อ้าวไม่เชื่อเลยโม กัดมันไปกัดมัน โอ้ย เสียมารยาทอย่ามาเรียกโป๊เป็ดโง่นะ ฮึแกทำฉันดูแย่ คน คนชนหนีไม่ขอโทษด้วยโอ้โคตรเลวเลยคนแบบนี้ ขอสาปให้มันตกนรกปล่อยเปรตแสนล้านภพแสนล้านผ้าแล้วยิ่งมาชนเลมิกูอีกโอ้ยเนาะอย่าให้กูรู้นะว่าใคร ถ้าเป็นไอ้ดับเบิลโอนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยดับเบิลโอนะมึงทำนะ กูจะตามไปยันบ้านมึงเลยไอ้เวน ยำกระหม่อมเออสัตว์ ยำกระหม่อม <laughs> ตัวมันก็เล่นง่ายดีนะไม่ต้องเข้าไปตายเองอะ <laughs> ไปเลย ฮะใครวะ อืออืออือเอามันฮาตาริคามิล่าสวยขอบคุณจารันหนึ่งคิว เดี๋ยวนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ย น้องข้ามขื่อไม่ได้ เออ ถ้าข้ามได้คงแปลกแล้วล่ะ ถ้าข้ามได้ก็ไม่ใช่แล้ว เอ้า แล้วตานี้ไม่มี roam ด้วยกำอ่ะ กูเป็น roam ให้ก็ได้ ไม่เป็นไร carry เป็นคามิล่าเป็น roam ได้ น่าจะเป็นความคิดที่ดี ความคิดที่ถูกต้อง ตีป้อม ตีป้อมลูก ตีป้อม อ่า ตีป้อม ตีป้อม อย่างนั้นแหละ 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 กินเข้าไป เอ้ย โอ้ย โอ้ย บัง ไข่จ้า กลับแล้วเอ้ย หมีกูไปไหนเนี่ย โดนจีนอกใครพี่คอนไปคบกับบอดเฮียอะไรมึงเดี๋ยว เมื่อถืออีกเครื่องยังอดดู stream ไปเล่นไปเลย ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเราปิดแชทไว้ตอนไหนวะใครชนวะมึงชนเลมิโดนกูแดกแน่ไอเป็ดเปล่าไอเป็ดโง่เออไอเป็ดโง่เป็นคนทำเว้ยมันมันหึงไงมันหึง <laughs> มันหึงมันหึง มันเลยวางแผนร้ายแบบพวกตัวร้ายในละครอ่ะเออเคยดูเปล่าละครยุคเก้าศูนย์อ่ะ โลจวยไม่อ่านแชทคนดู อ่านอยู่อ่านอยู่ครับใจเย็นครับนอกแต่มึงเป็นใครเนี่ยมึงเรียกกูโลจวยเนี่ยเว้ยไม่ไม่กี่คนหรอกเว้ยจะเรียกแบบเนี้ยน่าจะคนเดิมๆ น่าจะแก๊งเดิมๆไม่ขายเฮ้ยกลับมา เอ้าคามิล่าขึ้นไปทำอะไรตรงนั้น